สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสามตัวบนนะครับชุดเดียวมาแรงนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สลากงวดนี้นะครับตัวเลขไหนจะมานี่ไม่มีใครทราบนะครับผมต้องไปรอดูในวันที่สิบหกธันวาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับ แต่ละคนก็อาจจะเลือกสูตรที่ตัวเองชอบนะมาลงเป็นแนวทางแต่ก็ไม่รู้ของใครจะเข้านะครับในงวดนี้ มาดูวิธีการคำนวณ ทั้งสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวสูตรที่สองเป็นสูตรหลักสิบบนตัวเดียวนะครับใช้หลักแสนบวกกันสี่ครั้งบวกหมื่นนะครับบวกพันบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับสูตรที่สามเป็นสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหน่วยบนบวกสิบบนสองครั้งบวกสิบล่างสองครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกเจ็ดคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก แปดหนึ่งสองนะครับ สูตรนะครับงวดแรกเนี่ยคำนวณได้ แปดหนึ่งสองนะครับก็ได้ชุดเดียวนะครับผลรางวัลออกแปดหนึ่งสองก็ เข้าทั้งสามสูตรนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ สองศูนย์สองนะครับผลรางวัลออกสองศูนย์สอง ก็เข้าเป็นงวดที่สองนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้สี่สี่หกผลรางวัลออกสี่สี่หกนะครับ ก็ถูก เป็นงวดที่สามนะครับ สูตรสามตัวบนชุดเดียวเนี่ยก็มีหลายแนวทางนะครับแล้วแต่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ งวดถัดมาได้เก้าห้าหนึ่งนะครับผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่ง ก็เข้าตรง ทั้งสามสูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้าเก้าศูนย์นะครับผลรางวัลออกเก้าเก้าศูนย์ ก็ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งนี่เลขศูนย์สูตรที่สองเลขเก้าสูตรที่สามเลขเจ็ด ผลรางวัลออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่หก มาดูแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับว่า สามตัวบนชุดเดียวที่มาแรงในงวดนี้นะจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักร้อยนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นดังนั้นจะได้สองบวกห้านะครับ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขห้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งก็ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขสอง สูตรนี้จะบวกสองคงที่นะครับ สอง หนึ่งบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับสิบสองบวกสิบยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ได้ยี่สิบแปด ได้เลขแปดตัวเดียว ประจำหลักร้อยในสูตรที่หนึ่งนะครับดังนั้นสูตรที่หนึ่งได้เลขแปด อ่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชมชอบไหมเลขแปดในตำแหน่งร้อยบนนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะบวกกันสี่ครั้งนะครับสองเนี่ยบวกกันสี่ครั้งได้แปด บวกหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับดังนั้นจะบวกห้าบวกหนึ่ง บวกสิบบนนะครับเลขเก้า บวกหน่วยล่างเลขหนึ่ง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ตำแหน่งสุดท้ายนี่จะบวกหนึ่งสูตรนี้บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกสามสิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับ ได้ สี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เป็นเลขเด่นตัวเดียว ในสูตรที่สองนะครับได้เลขหนึ่ง มาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สามนะครับ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหลักสิบบนสองครั้งเก้าเก้าสิบแปด บวกหลักสิบล่างสองครั้งเก้าเก้าสิบแปด บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขห้า บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปดนะครับแล้วสูตรนี้จะบวกเจ็ดคงที่นะครับ บวกเจ็ด คงที่ มาบวกกันนะครับ ผมเอาสิบแปดบวกสิบแปดก่อนแล้วกันนะครับสิบแปดบวกสิบแปดนี่ได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ หกสิบเจ็ดนะครับ ได้หกสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ นี่นะครับดังนั้นในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับสามตัวบนชุดเดียว ที่มาแรงนะครับ นี่นะครับแปด หนึ่งเจ็ดนะครับไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะแต่เป็นสามตัวชุดเดียวที่มาแรงในงวดนี้นะครับผมนี่ มาแรงนะครับ แต่มันจะมาในรางวัลที่หนึ่งงวดนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับต้องไปรอดูในวันที่สิบหกถึงจะรู้คำตอบ ซึ่งสองตัวบนชุดเดียวนะครับที่ผมบอกว่า ไม่รับนะครับก็คือหนึ่งเจ็ดนะมันตรงกันนะครับ สองตัวบนชุดเดียวเนี่ยอันไม่รับนะครับ คือหนึ่งเจ็ดนะครับ ซึ่งสูตร คนละสูตรกันนะหลักสิบหลักหน่วยได้หนึ่งได้เจ็ดเหมือนกันนะครับแต่วิธีการคำนวณทั้งสองสูตรไม่เหมือนกันนะครับ สูตรหลักสิบบนตัวนี้ที่ได้หนึ่งมันใช้หลักหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง แต่มาดูสูตรหลักสิบบนในสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นใช่ไหมครับแสนบวกกันสี่ครั้งบวกหมื่น นี่คนละอย่างกันนะครับ อันนี้หมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง นะคนละตัว ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสูตรนี้ก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกัน แต่วิธีการคำนวณก็คนละอย่างนะอันนี้หมื่นบวกหน่วยล่าง สูตรนี้ แสนบวกกันสองครั้งบวกสิบบนสองครั้งเห็นไหมครับมันคนละตัวนะครับสูตรคนละสูตร แต่มันได้หนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะมันได้หนึ่งเจ็ดเหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งเจ็ด แต่คนละสูตรนะครับไปย้อนดูได้นะนี่ดูจากตัวเลขที่ผม เขียนนี่ก็รู้แล้วมันคนละอย่างกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ว่า รางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะออกตัวไหนสูตรที่ผมลงให้จะมีเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดู แต่ถ้าใครไม่ชอบเลขนี้ ผมก็แนะนำให้ผ่านไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งมาว่าผมนะเพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะออกไหม แต่ก็ได้แต่นำข้อมูลเอามาลงให้ดูว่าตัวไหนมาแรงตัวไหนไม่มาแรงนะครับเลขนี้ เป็นเลขที่สวยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ งวดนี้ก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับงวดนี้ ส่วนใครที่ชอบเลขตัวเดียวนะครับงวดนี้รอไว้เลยนะครับผมนะครับมั่นใจทั้งบนทั้งล่างของวันนี้ตัวเดียวนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ